เฮ้ย มึงตาบอดแล้วไงวะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว จะรีบไปไหนล่ะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า มาทางนี้ก่อนมา
สวยขนาดนี้ ไม่น่าตาบอดเลยนะ
เออ เสียดายว่ะ สวยซะด้วย
นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ จะกินอะไร
เอาเย็นตาโฟหนึ่งถุงค่ะ
ได้ รอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
บอดจริงนี่หว่า
ได้แล้วนะ มา ถือดีๆล่ะ ระวังร้อน
เท่าไหร่คะ
50 บาท
พี่ช่วยหยิบเองได้ไหมคะ พอดีหนูมองไม่เห็นนะคะ
พี่เอาไปแล้ว50 บาทนะ ยังไงก็เดินทางกลับดีๆล่ะ
ค่ะ
คุณ กินข้าวแล้วยังไม่จ่ายตังค์เลยจะรีบไปไหนอ่ะ
แล้วผมต้องจ่ายค่าอะไรเหรอ เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะ คุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาจ่ายให้ผมแล้ว
ถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะดูโหดร้ายกับเรามาโดยตลอด แต่ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์และบทเรียนที่ดี ที่จะทำให้เราเติบโตได้ในวันข้างหน้า
เฮ้ย ไอ้บอด ที่เมื่อกี้แกชนฉันอะ น้ำเย็นตาโฟมันเลอะเสื้อฉันหมดแล้ว แกจะชดใช้ยังไง
หนูขอโทษค่ะ หนูมองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะ
ไม่ต้อง แกคิดว่าแกเช็ดแล้วเสื้อฉันมันจะสะอาดเหมือนเดิมเหรอ ชดใช้มาเลย เอาเงินมา
พี่หยิบเองนะคะ หนูมองไม่เห็น
เสื้อฉันราคา400ฉันเอาแบงค์500มา แล้วก็นี่เงินทอนของแก100 บาท
แต่ฉันไม่มีแบงค์500นะคะ
พี่เอาไปแล้ว50 บาทนะ
แต่ฉันไม่มีแบงค์500นะคะ
ตาแกมองเห็นหรือไง ฉันบอกว่ามีก็มีดิ โลกใบนี้ ถึงจะมีความโหดร้าย แต่ในความโหดร้ายนั้น ลึกๆแล้วก็ยังมีสิ่งดีซ่อนอยู่อีกมากมาย